สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินใหม่ตัวไลลานะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นสกินในเกม Mobile Legends เนาะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ คือกิจกรรมโคตรเบิ่มนะคะ เป็นสกินระดับ Legend คือจริงๆเนี่ยคิดว่าราคาน่าจะแรงมากๆเลยนะคะทุกคน แต่เดี๋ยววันนี้จะมาลองดูกันนะคะว่าเราเนี่ยจะได้สุ่มฟรียังไงกันบ้างเนาะ คืออาจจะพูดข้อมูลไม่ได้ละเอียดนะคะทุกคน เพราะว่าก็เพิ่งเล่น Mobile Legends เหมือนกันเนาะ ก็คือสกินไลลาเนี่ยสิ่งที่จะได้เลยนะคะ จะมีเอฟเฟกต์พิเศษสุดตระการตานะคะ แล้วก็ผ้าประจำตัวแบบ dynamic เนาะ แล้วก็จะมีแอนิเมชันโต้ตอบสุดพิเศษนะคะ จะมี action แบบสุ่มพิเศษ แล้วก็เอฟเฟกต์ warp คือแจกโอ้โห คือสกินระดับแบบ Legend คือแบบเบิ่มมากขนาดเนี้ยคิดว่าน่าจะโหดด้วยแหละ มาทุกคน มาตรงนี้เลยนะคะสำหรับกิจกรรมไลลาทุกคนเห็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ไหม นี่กดเข้าไปเลยอันแรก มันจะมีตรงนี้นะคะ ทุกคนมาดูตรงนี้ก่อนกิจกรรมสุดคุ้มนะคะ จริงๆเนี่ยใครที่ต้องการเพชรเยอะนะคะ สามารถเติมแพ็กเกจที่ได้โบนัสเพชรได้นะคะ ก็จะมีเติมที่ร้านขั้นเทพเติมเกมเนาะมาดูกันนะคะสำหรับกิจกรรมสุดคุ้มจะมีเสบียงเฟส1รับโทเค็นมารับโทเค็นตรงนี้นะคะ ก็
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
กดรับทั้งหมดไปเลยนะคะ จริงๆจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราทำการซื้อสกินใช้เพชรอะไรไปเนาะก็ย้อนดูได้นะคะ ทุกคนก็จะมีเติมนะคะ ก็จะมีโบนัสต่างๆ เติมครั้งเดียวไม่รวมโบนัสเพชรเติมนั่นเติมนี่นะคะ ก็มาดูกันได้อะแล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะมีแพ็คหลายแพ็คนะทุกคนซึ่งแพ็คในเกม Mobile Legends เนี่ยมันจะเอื้อต่อคนที่แบบชอบเก็บสะสมเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละทุกคนมันก็ต้องใช้แบบแพ็ครายเดือนแพ็คมหกรรมจับรางวัลนะคะ ก็จะมีตรงนี้ ใช้ 10 เพชรนะคะ เดี๋ยวลองซื้อไปดูนะ มา เลขนำโชคตั๋วข้ามมิติอันนี้ก็คือ รอจับรางวัลนะคะ ก็จะประกาศผู้โชคดี ก็รออันนี้ก็จะได้แพ็คได้อะไรไป แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เติมเงินล็อกอินนะคะ เติม100เพชรนี่ก็จะมีเติม 100เพชรได้มา1อัน เติม100เพชรก็ได้มา1อันอะไรประมาณนี้ คือจริงๆอ่ะกิจกรรมมันเริ่มตั้งแต่วันที่5แล้วนะคะทุกคน แต่คือไม่ว่างจริงๆนะ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เข้าไม่ได้อะไรเลย แล้วก็จะมีกิจกรรมเสบียงพรีเมียมนะคะ เฟส2ก็ตั้งแต่ 14 นะคะทุกคนก็ถึงวันที่ 18 ก็จะเป็นกิจกรรมเดียวกันนะคะ แค่แบบมาอีกเฟสหนึ่งเนาะ คือระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะสำหรับ Mobile Legends คือให้สุ่มแบบเป็นเดือนตั้งแต่วันที่5ทุกคน จนถึงแบบ นับไปจากเนี้ยอีก 30 วันอ่ะ ก็มา5ก็อาจจะหมดประมาณสิ้นเดือนเนาะเดี๋ยวดูกิจกรรมอีกรอบหนึ่ง ตั้งแต่วันที่5ถึง10คุณจะได้รับยศโกสุดพิเศษประจำสกินตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขาไม่บอกเลยเวลากิจกรรมหรอ อาจจะบอกมั้งไม่รู้อาจแต่เขาจะบอกตรงนี้นะทุกคนว่าเหลืออีก 26 วัน 15 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ใช้เพชรโปรโมชั่นเฉพาะการสุ่มแบบ 1x เดี๋ยวเรามาลองดูกัน คือก็จะมี2สกินนะคะ จะมีสกินตัว ไลล่าตรงนี้เนาะ กับอีกตัวจะเป็นตัวทามัสนะคะทุกคน ตัวที่แนะนำให้เก็บนะ ก็น่าจะเป็นตัวที่แบบ ไลล่ามากกว่านะคะทุกคน เพราะว่า น่าจะแบบคนเล่นเยอะกว่าเนาะ ทามัสเราไม่ค่อยได้เล่นเลยนะคะทุกคน นั่นสิ ประมาณนี้ เรามาดูของรางวัลนะคะ ซูพรีมคือไลลานะ แกรนก็จะมีตรงนี้ ทามัสมีโนแรนนะคะโนแรนจะเป็นสกินอย่างนี้ นักล่องท่องจักรวาล ก็หล่อนะ เฮ้ย คือหล่อ คือฮีโร่เยอะมากอะ จำชื่อไม่หมดจริงๆนะ มาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ วิจิตร ก็เลือกดูได้ มันเหมือนกับแบบไต่ระดับกันไปเนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้อะไรไหม ก็ได้ดีรักก็ดีใจแล้วเนาะ ได้อะไรก็ดีใจแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลองสุ่มกันดูนะ 1x ส่วนลดแรกของฉันจะได้ยังไง มาอย่างนี้ปึ๊บ ปรึ้งได้อีโมจินะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มฟรีกันนะคะ ทุกคนก็คือจริงๆก็ใช้เพชรไปกิจกรรมซื้อสกิน เฮ้ย ได้อะไร เฮ้ย ได้อีโมจิ ก็ดีอยู่เพราะว่าแบบยังไม่ค่อยมีอะไรจะเล่นเนาะ ได้สะสมคืออะไร อีโมจิอีกแล้ว โอ้ย นั่นสิ มาปึ้ง สุ่มอีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่ ปึ๊บปึ้งนี่ได้แบบเหรียญโกมา อ่ะตอนนี้บัตรฟรีเหลือใบสุดท้ายเนาะก็ไม่เชิงฟรีหรอกทุกคนก็โอ้ได้ปีศาจทะเลลึกมา ประมาณนี้ก็คือ จะลดนะคะ50เพชรอะไรอย่างงี้เนาะสุ่มเฉพาะ ประมาณนี้ คือจริงๆก็ยังไม่กล้าสุ่มนะทุกคนคือแต้มพรเนี่ย สามารถ ได้ของรางวัลด้วยจริงๆคือ สามารถรับแต้มพรจากการสุ่มนะคะคือถ้าเราจะแลกพวกสกินแบบ เขาเรียกว่าอะไรระดับแบบเทพสงครามอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ต้องการอีก945แต้มนะคะก็คือแบบสุ่มอีก945แต้มอะไรประมาณนี้เนาะก็สุ่มครั้งหนึ่งก็ได้10แต้ม10แต้ม5แต้มอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็ น่าจะแรงนะคะรอ Mobile Legends Sponsor เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูนะคะสำหรับ กิจกรรมของไลล่านะคะไลลานั่นแหละ จริงๆทุกคนเราก็แบบยังไม่รู้ราคานะว่าเท่าไหร่ใครสุ่มแล้วได้กี่คูปองคอมเมนต์บอกด้วยนะคะแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะโบนัสเพชรก็มาดูกันได้นะจริงๆก็สามารถแบบเลือกซื้อใน ร้านขั้นเทพเติมเกมก็มีให้เหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็ ราคาค่อนข้างที่จะดีแล้วคิดว่าน่าจะประมาณ 4-5 พันปะอาจจะแพง มั้งเพราะว่าเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเวอร์เลยแหละทุกคนอะเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะจะมีสปันบ๊อบเข้านะคะเดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีนะคะฝากกันกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะกดติดตามด้วยเด้อ